ละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel punzahoney นะครับอยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds ครับแต่ครั้งนี้ครับจากปกติผมจะเล่นกับพี่เบฟแค่2คนใช่ไหมหรือว่าคุณเอลมาโกตอนนี้เติมตัวละครลับใหม่คนหนึ่งครับสตงนั่นเองครับสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เบฟก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะเราพร้อมลุยกันเลยไหมครับ
ครับ
ไปกันเลยแล้วกันแถวนี้เป็น3หน่อแล้วครับ ตอนแรกเล่นคนเดียวมาตลอดครับแล้วเสร็จแล้วก็เพิ่มมาเป็น2คนนะผมกับพี่เบฟแต่ตอนนี้กลายเป็น3แล้วจะมี4หรือเปล่าไปดูในอนาคตแล้วกันเนาะ อ่ะ
<laughs>
ตอนนี้เราจะต้องทำที่1ที่2กับที่3กันให้ได้นะครับเราจะถือว่าเราชนะเกมนี้โอเค
อืมได้ตัวดีซะด้วย
เอาแล้ว แล้วพี่เบฟล่ะ
พิ ละแมสไอเอฟเดดวิงเอ็ดวิน
ผมได้ toki กับเกบออ่ะ
คือเราต้องโลภสินะ
คิดกับ toki อยู่เนี่ยถ้าจะเอาโลภก็ต้อง toki อ่ะ แต่ว่าเกรบอมันก็แบบอนาคตอันกว้างไกลแบบเราไปได้ถึงกลางเกมแน่ๆ toki เกบอ toki เกบอ toki เกบอเอาไหนดี เป็นพี่เบฟเอาไหน toki กับเกบอครับ
toki แบบไม่ต้องสืบครับ
โอเคโอ้ toki ไม่ต้องสืบจัดมา ไหนสตงบอกได้ตัวดี นะโอรีโน่โถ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  โอ้โหพี่เวฟได้มาเยฟ
คราวนี้จะใช้เก่งๆไปเลย
เอ๊ะแต่ละคนโหดนะเนี่ย พี่เวฟตอนแรกอย่าลงตัวนะอย่าลงตัวอย่าลงอย่าลง
เออจำเป็นต้องลงครับ
ไม่อย่า
เราลงหนึ่งจำเป็นต้องลง
ต้องขายใช่ไหม
เราลง1-1 1-1อ่ะ1-1ตัวเดียวเลย
ผมรู้แต่ผมเล่นเบสขัดพื้นเรือไม่ได้ไงตาแรกอ่ะ
จำเป็นต้องลงครับ
โอเคผมไม่ลงผมยอมโดนนิดหน่อย แล้ว
โลภไปนะ
สตงล่ะโลภการอัพดาวนิดนึง
เบคขับเรือเด็กสวับบี้
อย่าบอกใครนะ
ภาษาไทย
อันนี้คือเจอกันเหรอคะเนี่ย
เชียร์เจ้าอยู่
ใช่
พี่เบลชนะใช่ไหม
ชนะอยู่แล้วสิเพราะว่าเขาใช้ความสามารถตั้งแต่ตาแรกอ่ะ
<laughs>
ภาษาไทยมันก็แปลสนุกดีนะ
เบขัดเรือเหรอครับ
อืม
เบขัดพื้นเรือ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
โอเค เจ้านี่น่าจะเล่นเบขัดพื้นเรือเหมือนกันนะ
สตองมีตัวอะไรอ่ะ
ข้าจะ
มี
3-1ป่ะ
3-1ค่ะ
เจอกันเองเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
3-1เหรอ
ไป
ถ้า3-1ก็เธออัพดาวใช่ไหม
ใช่
งั้นพี่เบฟก็คงจะไม่เล่นตัวอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ
เล่น
<laughs>
เล่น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 
<laughs> เล่นก็ตายสิ
เออขอโทษขอโทษลืม
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เออเรานึกว่าไอ้ตัว1-1มันไปเทตายโง่ๆนะ ขอโทษ
เราดูผลงานกันที่ late game ค่ะพี่
ไปให้ถึงก่อนเถอะค่อยพูด
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ไอ้เจ้านี่ร้ายกาจอ่ะเพราะว่าต้นเกมไอ้ไซโลล่านี่มันโอเคอ่ะมันเลือกหยิบตัวได้เยอะ โอ้ไงดีเนี่ย เล่นตามความใช่แล้วกันเดี๋ยวต้องรีบอัพดาวด้วย จริงๆตามเมื่อกี้ทำไมตอนนี้ทำไมผมไม่อัพดาวนะ ผมน่าอัพดาวไปเลยจะได้แบบใช้ความสามารถ toki ได้แบบ เถื่อนๆหน่อย โอ้โหจำนวนอย่างเยอะ 2-2 กระจุย โอเคตีพลาดละ ลองตี 1-1 ทีนี้โอ้โหจะแพ้ ทำไมเงียบมาเลยจังเลยครับ วางแผนอะไรกันไว้เหรอครับ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้
ซุ่มซุ่มอยู่ค่ะซุ่ม
อ๋อซุ่มซุ่ม
เลือก
ตึงครับตึงตึง
ตึงด้วยเหรอซุ่มแล้วก็ตึงด้วยฮะ บอร์ดนี้ไม่น่ารักเลย เอ้าเจอสตงนี่นะ
อ่ะชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โหเก่งนะ
<laughs>
ได้ดีได้สิครับ เอาได้จริงๆไม่จะไม่เล่นแบบนี้นะ แต่เพราะพูดเยอะเล่นแบบนี้ซะเลย จริงๆไม่อยากฟีดไปเลย ฟีดไว้แหละ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มั่นใจเลยว่ารอบนี้เราชนะแน่นอน100%
แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
minion 7ตัว
โอ้โห โอ้เนอะเล่นไมเอฟต้นเกมโหดอะ
แต่ว่า damage น้อยมากเลยตอนนี้ก็จะเริ่ม weak ลงหน่อย
ตีมังกรสิเสร็จเลยไงล่ะสตง ขอโทษนะครับ เดี๋ยวทำไมเราต้องมาตีกันเองด้วยเนี่ยเราควรจะสามัคคีกันสิครับ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ผมไม่เอาแล้วดีกว่าเปลี่ยนใจ กด Hero Power เพื่อหาตัวสีดาวก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าหยิบเจ้านั่นมาแล้วเล่นตึ้งตั้งรถไรสาระไงไม่รู้ผมกดก็ได้ครับ toki ไอ้ยะ ไม่ดี ตราบใดที่เราไม่เจอกันเองผมก็โอเคนะ เดี๋ยว ตอนนี้แต่ละคนสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ย
ไม่บอร์ดไม่แข็งครับแต่ว่าจะ up tier ทุกครั้งที่มีโอกาส
คือเงินเยอะอยู่แล้วอ่ะ
พยายาม
เราต้อง
พยายามไม่ให้เป็นที่โหลอยู่ค่ะ
เจอกันท้ายเกมครับ
ครับใครเป็นที่โหลจะถูกลุมประนามนะครับ จะถูกลุมนะครับ บอทผมไม่เก่งนะแต่มีตัวหนึ่งถ้าไม่ตายก่อนจะดีมาก
ทำไมมีเจอแต่คนมีบิทเทิลแบ็ก
นี่ผมมาเจอ
อีลิทปะ
โอ้โหไม่
ปั่นเจออีลิทปะอีลิทพาพิเทอร์
เปล่าผมเจอรัคคานิชู
ฮะ ทุกคนมีบิทเทิลแบ็กหมดเลยเหรอ
โอ้ โวจินกระจุยแล้วครับ
หรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
ใช่เหรอ โวจินทำไมทำเงี้ยโวจินพี่เบฟเบาๆเบาๆเบาๆจริงๆอัพดาวกันเถอะพี่เบฟอัพดาวกันเถอะเนอะเรามีโอกาสอัพกันแล้วนี่ เออนั่นแหละ เราคุยกันได้ เดี๋ยวตาหน้าเจอสตงก็อัพดาวกันอีกนะ
โอเค
โอเค ไว้เจอกันก่อนไว้เจอกันก่อนนะอย่าเพิ่งอัพนะ
โอเค
แต่แพ้พี่เบฟอยู่แล้วอะ โอ้โหตบทุกคนไม่เลี้ยงหน้าด้วย มีใครเคยสู้กับไซเรล่ายังครับตัวบนสุดตอนนี้ที่เป็นที่หนึ่ง มียัง
อืม
ยังอ่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
โหเธอไปตบโบจินมาโบจิน กดยอมเลยเนี่ย
แต่บอร์ดเราไม่แข็งขนาดนั้นนะบอกก่อน
บอร์ดผมมันขึ้นอยู่กับดวงอะว่าจะ buff ตัวขวาให้โหดได้หรือเปล่าถ้า buff ตัวขวาโหดได้ก็โอเคโอ้ยเยี่ยม
โอ้โห
<laughs> บอกเลยว่า
โอ้โหปลาหมึกไม่ตาย
บอก เอ้ยดีด้วย
โอ้ปลาหมึก
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ปลาหมึก
อ๋อ โอเคโอเคเฮ้ยอย่างนี้เพื่อความการเสมอไงเราคำนวณกันมาแล้ว
โอ้โห โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ปลาหมึกไปตีอะไรอย่างนั้น
<laughs> ถ้ามันตีตายผมแพ้อ่ะผมพูดเลยผมแพ้เลย
หรอก
คือ
เจออุปสรรค
ทุกตัว attack ต่อหมดเลยยกเว้นตัวนั้น attack หนึ่ง
ใช่ตัวเดียว1 ใน 6ผมต้องอัพดาวอ่ะเพราะว่า
อุ้ยเจอศพ
เจอศพสบายอัพดาวไปเลยถ้าเจอศพ เพราะว่าเธอเจอทำไมเจอตัวเดิมเหรอ
นั่นน่ะสิ
เธอเพิ่งสู้มันไปนะแล้วก็ไปเสมอกับเอลิทแล้วก็เจอมันใหม่
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเราแบบยังไม่พร้อมสำหรับเป็นท่านกาวตอนนี้
แต่มันเกี่ยวอะไร
เขากำลังช่วยเราอยู่
อ๋อเธอแรงศูนย์นี่ใช่ไหม
อาจจะใช่ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยซีซั่นนี้
แต่ตอนเนี้ยผมอัพเป็น5ดาวมาแล้วทำให้ทุกๆการกด Hero Power ของผมมีโอกาสได้6ดาวที่ดีๆเดี๋ยวค่อยมาวัดแล้วกันว่าจะเล่นตัวอะไร ต่อให้อัพเป็น6ดาวแล้วความสามารถของ toki ก็ยังดีครับเพราะว่าการันตีได้6ดาว แน่ๆอยู่ดี ตาหน้ามีโอกาสได้เจอกันเองตาหน้าน่าจะเจอสตง ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
ไม่นะ
จริง เราก็อย่าแรงกันสิบอร์ดนี่คือไม่มีอะไรเลยนะบอร์ดอันเนี้ย มีแต่แบบเล็กๆคือเล็กมากอะคือบอร์ดเล็กเล็กจิ๋วเลยอะ
ก็ยังไม่เต็มบอร์ดเหมือนกัน
สู้ไม่ได้คือพูดเลยว่าสู้ไม่ได้แพ้กระจุยตานี้ครับ
ทำไมเจ้าลูกไฟมัน
น่า
DYQ เยอะแยะ มันที่
ลูกไฟเหรอครับ
ใช่ใช่แล้วไฟ
โอ้โหตอนนี้ผมลดดาวของเขาได้แค่4ดาวอะไป3ดาวแล้วก็แพ้ยับเลยของเขามี3 7โอ้โหเยอะเยอะมากที่โหลได้เลยอะ โดน21โอ้โห toki แย่ละ ผมบอกว่าใครที่โหลโดนด้วยสิ
มีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ผมลุ้นนะเจียมคอมโบเป็นยังไงเรามองเห็นอนาคต ขอหมาน้อยอีกตัวได้ไหมหมาน้อย เจ้านี่มีอะไรควิลบอลผมอาจตายได้แล้วนะทุกคน น่าจะแพ้แล้วแหละ เอาตัวไหนดี มาระยะยาวครับจัดไป ผมไม่อยากตายเลยอ่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ บอร์ดผมมันคือแบบมันใช่เลยอ่ะคือมันคืออนาคตอันกว้างไกล แต่ถ้าตายตั้งแต่ตานี้ก็คือจบเลยครับ ความสวยงามของคอมโบนี้ จบสิ้นนะ
ไกลนี่ไกลแค่ไหน
คือขออยู่สักสองตา
ไกลแค่ไหนคือใกล้
สองตาผมก็โอเคแล้วอะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แต่ผมยังหาตัวที่แบบจะเอามาใช้ร่วมไม่ได้ไงของเขาดีกว่าผมเยอะผมอาจจะ ตัวแตก ผมอาจจะตัวแตกผมอาจจะตัวแตก
ตอนนี้เราเล่นแบบ Big Three อ่ะสามเผ่า
Big Tree เลยเหรอทำไมชื่อมันเท่จังเลยครับ
งงไหม
Big Tree
มีสามเผ่าเลยอ่ะ บอลยังมีสามเผ่า
โอเคโอเคตีขวาขวาขวา มันไม่ตายไงพี่น้อง
ที่หนึ่งนี่ DYQ เยอะมาก
1 ใน 3โอ้โหไปตีกลางจริงด้วยอ่ะ14พอดีเป๊ะ เจริญพรนะโยมผมแพ้
ที่หนึ่งนี่ DYQ เยอะมาก
แต่ว่าถือว่าผมไม่ใช่ที่โหลเนอะผมถือว่าแบบเป็นที่7เพราะฉะนั้นไม่โดนประนามครับ ผมอ้วกแตกครับ เดี๋ยวดูพี่เบฟแล้วกัน แต่ถ้าเกมนี้ออกมาไม่ดีขนาดนี้เนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยคลิปนี้ออกไปได้เหมือนกัน เราถือว่าได้เปรียบอยู่
เราจะไปทางไหนดีเรายังไม่รู้เลยเนี่ย
ไหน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  โหนี่สาย โอ้โหเนาะ <laughs> ผมว่าผสมปนเปอย่างนี้ก็ไม่ติดอะไรนะ ถือว่ามันเป็นเผ่ามังกรที่เก่งนะครับ บัฟตัวเองได้
ดูดิ มี pirate อยู่ตัวนึงแล้วมีเครบอสอยู่ เราเรียกเผ่าอะไรเนี่ย
รวมเผ่าไงรวมร่างรวมร่าง แต่ก็ไม่วีคนะผมว่าอ่อนเอาเจอกันเองนี่
เอาเหรอเราอัพ6ไปแล้วอะ
ก็ไม่แน่ก็อาจจะดีแต่สตงยัง4อยู่เลยครับ
อัพแบบบ้าคลั่งอะ
เดี๋ยวสตงไปตบใครมา15เนี่ย
ตบศพเปล่า
เจอศพบ่อยจังนะ เดี๋ยวตาก่อนนี่หว่า
อืม
ไม่ต้อง ตัวเองนั่นแหละโอ้โหตีดีอยู่ แต่ดีไวชิวก็กลับมาไง ตีตัวเดียวยังไม่ตายอีก
หมดบอร์ด
ยังไม่ตายอีกอ่ะ
ตัวเดียวหมดบอร์ดเลย
แต่เสมอนะผมเฮ้ยซ้ายถ้าซ้ายเสมอถ้าอย่างนี้ก็ชนะ
เอ้ย
เหลือ6ดาวด้วยเต็มเต็ม
เหลือตัวกาเลกอส
คือจะบอกว่าคาริกอสเนี่ยไม่ได้ buff ด้วย skill คาริกอสเลยนะ
อ้าว
ลองดูที่ตัวดิ
โอ้ยมีไฮดราด้วย
บัตรเกมล้วนๆเลย
อ๋อเหรอ
ลองดูดิลองจิ้มดูดิ
12 12
เจ้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
อ๋อเพราะไอ้ตัวนั้นนี่นะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
<coughs> แต่เล่นหลายเผ่าอย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่า เดี๋ยวเจ้านั่นกำลังจะมาละชื่ออะไรนะ มาเกดอน ยอมตัดทองออกเลยล่ะครับ
โชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
เจอกันที่หนึ่งเนาะเฮ้ยสตงบอกว่าที่หนึ่งมีดีไวชิลเยอะนี่ใช่ปะ
ใช่เยอะมาก
จริงเหรอเยอะมากนี่ขนาดไหน
มันเล่นวิญญาณธาตุอะ
แล้ววิญญาณธาตุเนี่ยนะหาดีไวชิลได้เยอะ
ก็ตัว ไซโคนอะมันตัวอะไรอะ มันเลือดมันเยอะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
บัตรเต็มตึมเลยอ่ะพี่เบส <coughs> จะล็อกใครไว้ไหมครับหรือว่าไม่ล็อก
กระทืบที่หนึ่ง ลูกไฟ
เล่นไม่ทันอะ จริงๆต้องขายซื้อขายแต่ไม่ทัน มั่วแล้วเนี่ยมั่วทุกอย่างเลย
โหดอยู่ตัวเดียวโอ้ดีไวชิลเยอะจริงแฮะเออใช่
เราเจอแล้วโอ้โหแล้วมันตีดีเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ตีดีจัดเลย
โอ้โหเราก็ตีไม่ดีครับแล้วเขาก็ตีดีต่อ
เขาตีดีมากจริงๆดีดีแบบดีมากๆเลย
ลำบากตีขวาก่อนแล้วกันแล้วก็ซ้ายโอเคเพราะว่าตัวกลางมัน ยากอยู่แล้วมันไม่ใช่ turn มันที่มันจะตี
โอ้ยถ้าวางดีๆแล้วน่าจะชนะ
ไม่
ลีโดตายแล้วสมน้ำหน้า
ต่อสู้กันสนุกเลย
<laughs> มีสิทธิ์พูดด้วยเหรอตายก่อนเขาอีก มาเชียร์พี่เบฟกันดีกว่าเขาคือความหวัง
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
มีกี่เผ่าเนี่ย1 2 3 3เผ่า ลังเลครับมีความลังเลเกิดขึ้นครับ มาแล้วครับอามันเกดอน
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เกมนี้มีเมคไหม ไม่มี แต่ก็เก่งอยู่ดีนะ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ผมว่าให้ตัว อามาเกดอนไม่ดีกว่าแล้วครับ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
มาแล้วครับ ทีมมังกรเมคาครับ เล่นไปเล่นมาสุดท้ายมาจบที่มังกรครับ โอ้ยได้เด็ดด้วย
ข้าเก็บไว้ให้เอง
ไม่ธรรมดาจริงๆ เกมก่อนก็เล่นมังกรนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เกมนี้ก็มังกรต่อเนื่อง
จริงเราชอบมังกรนะชอบมังกรมากกว่า
ขอตีก่อนอะชนะเลย
ชนะอยู่แล้ว
นี่
อย่าบอกนะว่ามีอันนั้นเหรอ
มีอะไรเหรอ
มี ไอ้ที่ไว้ดูอะครับว่า
ใช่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 
เขาตายเลยใช่ไหมลีตอล แน่นอนแน่นอนจริง สมว่าเป็นพี่เบฟครับ ผมว่าวัด ที่หนึ่งแล้วล่ะ แต่ละคันนี้ชูผมก็ว่าอยู่ stat มันไม่ได้โหดอะต่อให้มันมีดีไวชิลก็ตามอะ
จริงสุดยอดเลย
เขาโตไม่ทันเรา
ทองต่อไปนะ
โอ้โหแล้วบอร์ดก็ Battle Cry ตรึมเลยโอ้โห คือยังไงก็ต้องเก็บเจ้าโกกับเบอร์ไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันดีเกิน
แต่ว่าต้องขายนี่แล้วนะ96อ่ะผมว่ามัน
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
อ่าฮะใช่ใช่ใช่รู้แล้วแต่ว่า กำลังจะโรให้หมดก่อน
นะฮะ
จะได้ ไอ้นี่กลับมาเยอะ
ผมว่ากับ12 12ไหม
ๆอ้าวแล้วทำไมเราไม่มีไอ้นี่แล้วล่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ชะตากรรมของโลกนี้แขวน ข้าก็ไม่ชอบ
ไม่มี Battlecry หาย
เหมือนกัน เอาทองไหม
เนี่ยอยู่บนมือไงอยู่บนมือเต็มเลยไงเราดองไว้แล้วเนี่ยตัวขวาสุดก็ใช่
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ใส่กับไพเรต เอ้ผมว่าเล่นทอนผม
ไอ้จริงๆต้องบัฟต้อง จริงๆต้องบัฟไพเรตเมื่อกี้ลืม
ใช่ไม่ผมว่าขายแล้วเล่นทอนดีกว่าพี่เป๊ป ขายตัวขวาแล้วเล่นทอนดีกว่า
อะไรนะ เออไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
โอ้เพราะว่าแบบมันจะได้กึ่ง
อ่าใช่ใช่
เจ้า
การัน
ใช่ใช่
ทำได้แน่
ตีเลยอะว่าเราบัฟ
พูดถูกพูดถูก
ดูสินำลิ้วเลย
นี่สลับตำแหน่งยังไม่ทันเลย
อ่า โอ้โหขอตีก่อนนะอย่างเนี่ยได้ตีก่อนก็โอเค อ่า โอเคโอเคเราได้เปรียบแล้วเพราะว่าเรามีตัวซ้ายที่เก่งมากและเขา stat ไม่พอที่จะสู้กับเรา อาจฆ่าได้เลยนะ
อาจจะ
ฆ่าได้เลยนี่ชนะแล้ว
ระวังค่าได้เลย
อ่าดาวยังเยอะ
ดาวหกอีกเพียบ ดาวหกเพียบ
โอเค
แต่ตัวนี้ มัน
เจ้าเลือก
จะเรียกว่าไงเดี๋ยวคนแบบเล่นพลาดเยอะนะ
ทางนี้นะ
เอ๊ะคนเมื่อกี้คนที่กำลังจะต้องสู้เนี่ยชิงที่หนึ่งเนี่ยเขาแพ้มานี่เขาแพ้คนล่าสุดมา
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
อ่าฮะ
เขาแพ้คนที่พี่เวฟขยี้
เจ้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
งั้นแปลว่า
เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
ไม่น่าพลาดแล้วครับ
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
มันมีเทคนิคนิดนึงนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวที่เราเล่นอยู่
ไหน
คือเทคนิคมันก็คือพยายามอย่าล็อก
โชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
ทำไงก็ได้อย่าล็อก
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
พยายามอย่าล็อกเหรอ
อืม
อยู่ในร่างกายข้า
อย่าล็อกก่อน
อ่าฮะ
ถ้าจะล็อกก็คือ turn สุดท้าย turn เดียว
อืม ไม่มี Battle Cry เลยหน้าจอนี้
จะเอาใช่ไหม
นี่ได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ได้นะแต่ไม่รู้ด้วย
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
คาเลกอสอย่างเบิ้ม71 76
คือถ้า
จะเอาใช่ไหม
พูดต่อคือถ้าเราล็อกไว้ก่อนอ่ะ
อืม
หมายถึงเราล็อกไว้ก่อนแบบยังไม่ roll นะ
อืม
แบบล็อกไว้สองช่องอ่ะจะกลายเป็นว่าเดิมอ่ะตอนที่ tier 6อ่ะมันจะมี minion ให้เราเลือกหกตัวใช่ป่ะ
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
อืม
แต่เราล็อกไว้สองช่องอ่ะ มันจะ space มันจะเหลือแค่ห้า
อ๋อโอเคละเข้าใจละ ขอตีก่อนอีกนะ
ไม่เป็นไรอันนี้100%อยู่แล้ว
เฮ้ยเขาตีไม่ดีอ่ะ100%อยู่แล้วใช่ไหมครับ
100%อยู่แล้ว
แต่เขาสู้เราไม่ได้
อือหือ
จริงๆนะแค่คาเลกอสตัวเดียวอีก73 70 61ตอนเนี้ยเขาก็ฆ่าไม่ได้แล้วครับ
จริงๆมันคล้ายเกมที่แล้วแต่เกมที่แล้วเราไม่มี ดาดีน่า
สุดยอดนะครับ ทีมมังกรอันแข็งแกร่งในที่สุดเขาก็ได้ที่หนึ่งจนได้นะครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ขอคารวะ
โอเคอยู่ไหน
เมื่อกี้ใครบอกว่าบวยจะทำอะไรนะ
ไม่บวยมันตายไปนานแล้วก็โบจินโอ้โหแย่เลยโบจินโอ้ย
ไม่บวยทีมเราไง
ไม่โบจินมันตายไปแล้วโอ้โหเสียดายโบจินจริง ก็ถือว่าชนะครับ ถือว่าทีมเราชนะครับหรืออย่าไปมองว่าใครที่โหลอะไรอย่างงี้ดิพี่เบฟเรามาด้วยเพราะมันเป็นทีมเรามาเป็นทีมครับ เราก็ชนะเป็นทีมจริงไหม
จริงครับจริง
ถูกต้องเลยครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนทุกคนเห็นด้วยครับ ผมเชื่อคนดูเขาก็เห็นด้วยนะ ดีละสตง
ทุกคนเงียบเพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีกว่ามากกว่า
ก็นี่ไม่เราอย่าไปมองพวกนั้นเรามาชมสตงดีกว่า ขนาดเขาเพิ่งมาตาแรกเขาไม่เคยเล่นแพทนี้เลยนะ แต่เขาก็ยังมาได้แรงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
อืม เดี๋ยวก็ขอฝากไว้นะคะว่าที่มาได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าชมช่อง PunzaHoney ทุกวันเลย
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
แนวทางการเล่นที่สุดยอดมากเลย
เกินหน้าเกินตาผม
จริงจริงจริงอันนี้เราก็มาศึกษาช่องนี้เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ช่างแต่ขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe มีคำถามอะไรสามารถถามได้ จะถามผมก็ได้จะถามพี่เบฟก็ได้ หรือว่าจะถามสตงก็ได้แต่ว่าอย่าไปถามสตงดีกว่านะครับ ถามผมหรือพี่เบฟน่าจะดีกว่าแง่
เนี่ย
<laughs> อ่ะพวกเรา3คนขอขอบพระคุณในการรับชมนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ